คนหนึ่ง ซึ่งเพิ่งมาติดตามนะครับติดตามมา 3-4 เดือนนี่เอง ผมเล่าย่อๆที่ก่อนเนี่ยส่วนตัวผม
ดีขึ้นไหมครับ
นะครับผมจริงๆก็คือลูกชายของคุณหมอนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอยู่ดีๆทำไมผมมา ต้องมาอยู่ตรงนี้มายืนตรงนี้แล้วก็มาพูดในเรื่องของคนตื่นธรรม คือเรื่องแรกเนี่ยผมเป็นทนายความนะครับผมทำทนายความมาประมาณ40 ปีแล้ว ผ่านมาประมาณ40 ปีก็พอทำได้สัก20 ปีก็เปิดสำนักงานทนายความไม่ใช่เปิดมาได้20 ปีแต่ช่วง10 ปีหลังเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ บ้านเมืองก็ชวนไปทำงานการเมือง ก็ไปทำงานการเมืองหลายตำแหน่ง นะครับตั้งแต่สมาชิกสภาปฏิรูปสมาชิกสภาขับเคลื่อนจนท้ายที่สุดได้เป็นวุฒิสมาชิก นะครับแล้วก็เพิ่งหมดสมัยไปเมื่อ 3-4 เดือนนี้ พอผมเริ่มหมดสมัย 3-4 เดือนนี้ผมก็เริ่มมา ดู ข่าวทางโซเชียลก็มาเจอของอาจารย์เบียร์แต่ก่อนไม่เคยรู้จักนะอาจารย์เบียร์นี่คือใครไม่รู้จักเลยเพราะสนใจแต่เรื่องการเมืองกับเรื่องการเมือง แนวทางในการทำการเมืองผมบอกไว้ก่อนว่า ผมเอาสถาบันอย่างเดียวเลย ผมรักองค์พระมหากษัตริย์ผมก็ตั้งใจไปทำในเรื่องนี้อย่างเดียว นะครับ แล้วก็พอมีเวลาว่างหลังจากที่ ทำเรื่องสวเสร็จแล้วเนี่ย นะครับผมก็เข้ามาดูโซเชียลก็มาเห็นอาจารย์เบียร์ครั้งแรกเนี่ยฟังหูเลยอาจารย์เบียร์กำลังจะเอากระโถนตีคนถามโอ้ยอยู่ดีๆมาตีก็เลยยังไงที่นะ ก็เลยนั่งฟังแล้วเกิดความสนใจ พอฟังไปฟังมา มันเป็นการเรื่องสอนธรรมะนี่ มันเป็นการเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะครับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะครับมาสอนเป็นภาษาชาวบ้านผมพูดตรงๆนะ เป็นภาษาชาวบ้านให้คนเข้าใจ นะครับและคนไปเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าให้กำหนดไว้ ปลายสุดของปลายทางคือการทำความดี พอผมเริ่มฟังครั้งแรกผมอ๋อ น่าจะเป็นกุศโลบายของอาจารย์นะ แล้วผมก็ตามมาตลอดฟังมาตลอด นะครับติดตามมาตลอด นะครับจนเข้าใจแล้วว่าอาจารย์มีเจตนาที่ดี นะครับและก็เป็นคนที่ศึกษาธรรมจริงๆถึงแก่ นะครับก็เลยเข้าใจแล้วว่า เจตนาของอาจารย์เมียต้องการช่วยเหลือสังคมจริง ต้องการช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ยังไม่รู้ว่าทางออกของชีวิตคืออะไร ท่านชี้แนะแนวทางให้ โดยใช้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถามว่าถ้าปล่อยให้พวกท่านทุกท่านเนี่ยไปนั่งฟังพระเทศน์ตามวัดเนี่ยทั่วไปผมถามว่าท่านฟังกันรู้เรื่องไหม ผมเชื่อว่า 80-90% ของผู้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะท่านก็จะสอนตามภาษาบาลีบ้างสอนตามธรรมะกันบ้างก็ไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าฟังอาจารย์เบียร์ตอบคำถามหรือเล่าเป็นเรื่องๆไป โดยแปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาชาวบ้านให้ชาวบ้านเข้าใจกันเลย ผมว่านั่นแหละ เป็นการฉุดให้คนลุกขึ้นมาทำความดีกันได้ นี่ผมมองว่าเป็นกุศโลบายนะ ผมก็เลยเริ่มติดตามแล้วผมรู้สึกว่า ถ้าประเทศไทยมีคนอย่างอาจารย์เบียร์สัก10 คน คุณว่าประเทศชาติมันจะเจริญไหม คุณลองคิดดูนะ คนที่มันโกงกินโกงฆ่าโกงบ้านโกงเงินโกงเขา ลักวิ่งชิงปล้นติดยาอะไรเงี้ยแต่อาจารย์เบียร์ สามารถสอนคนพวกนี้ขึ้นมา ทำมันทำมา เรื่องประกอบอาชีพได้ไม่ต้องไปพึ่งใครครับอาชีพโดยสุจริตได้ ประเทศชาติไปเลยนะ ไม่ต้องไปเป็นหนี้ต่างชาติไม่ต้องทำอะไร สังคมมันอยู่ได้ เพราะเราไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ มันจะต้องอยู่กันเป็นสังคม นะครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคนที่สอนให้สังคมรู้จักการทำความดี เราเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธมีพระองค์พระศาสดาพระพุทธเจ้า
เรามีวอไหม วอโปรแกรมวอเรามีป่ะ
นะครับพระพุทธเจ้าเรา
ไม่มีเหรอ
นะครับท่านเป็นคนสอน ท่านไม่เคยสอนให้คนทำความเลว ท่านให้คนยึดมั่นในปฏิบัติในคำสอนของท่าน ท่านไม่เคยสอนให้คุณไปยึดติดกับอะไร แต่ท่านสอนวิธีให้คุณทำความดี ผมไม่ได้เป็นผู้รู้แต่ผมมาฟังอาจารย์เบียร์หลายครั้งผมก็เริ่มไปศึกษาผมเริ่มไปดูคำสอนอ๋อ พระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนตรัสรู้นี่โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงนะ แล้ว ท้ายที่สุดเนี่ย พระพุทธเจ้าเขาว่ายังไง เขาสอนแนวทางให้เราเดินเขาไม่ได้สอนให้เรายึดติดแต่ให้เราทำความดีแล้วถ้าคุณทำความดีรักษาศีลรักษาธรรมทำความดีตามที่ท่านสอน ทำนั้นความดีนั้นบุญที่เกิดนั้นจะกลับมาสู่คุณเอง มันก็จะมาช่วยคุณเองนี่คือหลักการ ของอาจารย์เบียร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมมาฟังผมมาทำผมมาอยู่ตรงนี้คือเนื่องจากผมก็อยู่ด้านการเมืองซะเยอะ นะครับผมไม่ได้มาทำ แต่พอเริ่มมีเวลาว่างมา 4-5 เดือนที่มาศึกษาที่จริงการเรื่องของอาจารย์เบียร์เรื่องศึกษาธรรมจึงรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับ คนเราอะนะครับ
วอบอกน้องอาจารย์หน่อยว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปบนเวทีหมายถึงว่าให้คนทำภารกิจขึ้นไปยืนเวทีเพราะเดี๋ยวอาจารย์มาจะยืนถ่ายรวมพร้อมกัน
พระพุทธเจ้าเปรียบว่ามันมีบัวอยู่สี่เหล่า เหล่าที่หนึ่งก็คือ บัวที่มันอยู่ใต้น้ำบัวที่มัน
ให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่แต่ว่าเดี๋ยวช่างกล้องจะขึ้นไปยืนบนเวทีให้น้องอาจารย์มา standby รอตรง
เป็นอาหารของเต่าของปลาพวกนี้จะไม่มีวันผุดวันเกิด
วอบอกกันหน่อย
บัวที่พ้นจากน้ำมาหน่อยนึง พยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาพ้นน้ำบัวชั้นที่สามที่คือกำลังจะพ้นน้ำแล้วไปทะลุน้ำก็ขึ้นไปสู่รับแสงแดดนั่น
เนี่ยต้องการ
บัวขั้นที่สี่ก็คือบัวที่พ้นน้ำแล้วบรรลุแล้วรับแสงรับธรรมแล้วเจริญเติบโตเป็นประกายเบิกบานได้แล้ว วันนี้อาจารย์เบียร์กำลังจะทำให้บัวที่อยู่ชั้นใต้นะครับที่ยังไม่ที่เป็นอาหารของผักป่าพวกเต่าเต่าพวกนี้หลุดพ้นขึ้นมา ถ้าเปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบนะแต่ความรู้สึกผม หลุดพ้นขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้ทำความดีไง ทำความดีไง ต่อใครต่อครอบครัวต่อสังคม สังคมประกอบด้วยครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ทำให้ครอบครัวเขามีความสุขทำเดินไปในถูกทางเดินไปในทางธรรมให้ถูกต้อง ถ้าครอบครัวดีสังคมดีประเทศชาติดี สิ่งที่ผมคิด นี่คือหลักการที่ถูกต้อง ผมพอผมฟังถึงตรงนี้แล้วผมก็ ศึกษามาพอสมควรแล้วผมก็เข้าใจอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ เนี่ย ทำไมถึงสอนอย่างนี้แต่ถ้าจะสอนคนแบบอยู่ใต้น้ำเนี่ย มันสอนแบบให้พระเทศเนี่ยก็ผมไม่ได้เรื่องหรอกเพราะคุณไปฟังเนี่ยผมถามเวลาคุณไปเจอพระมาทำบุญตามบ้านอะทำบุญบ้านทำบุญวันเกิดทำบุญอะไรก็แล้วแต่มาสวด ผมถามว่าคุณแปลอะไรออกไหม ท่านสวดว่าอะไรคุณรู้ไหมคุณรู้ว่าอะไร ถ้าให้พรว่าอะไร คุณรู้กันไหม คุณไม่รู้
กำลังคอยถ่ายตอนมอบ
แต่ถ้าเป็นบัวขั้นที่สี่ที่ผมบอกว่าเขาบรรลุธรรมแล้วก็ฟังออก
เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปรวม
อ๋อแต่ว่า standby ข้างบน
ใช่ใช่
นี่คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์กำลังจะสอน เราต้องรู้แจ้งจริงๆนะครับเราไม่ต้องไปรู้หมดหรอกนะพระคำสอนมีเยอะแยะนะ ท่านโอ้84,000ธรรมขันธ์ นะไหนยังมีตำราเยอะแยะท่านไม่ต้องมารู้หมดท่านรู้แค่หลักธรรมหลักๆที่เขาสอนให้เราทำความดี พอแล้ว นะครับ เริ่มจากครอบครัวท่านเริ่มจากสังคมที่ท่านอยู่ เริ่มจากสังคมที่ทำงาน ถ้าท่านทำตามที่อาจารย์เบียร์บอก นะครับ ผมว่าสังคมจะเจริญ นะครับ แล้วถ้าจะสอนบัวได้นะที่ต้องขอโทษนะพูดตรงมันบัวมีหลายชั้นจริงๆคนเรามีความคิดหลายความคิด สังคมเรามันมีทั้งคนดีและคนเลวมันมีทั้งคนที่ไม่ดีคนดี ถ้า สอนคนที่ยังอยู่บัวใช่ไหมต้องสอนแบบอาจารย์ใช้ภาษาชาวบ้านด่ามั่งทุบมั่งเอากระโถนตีมันมั่งมันจะได้จำเลย นี่คือจิตวิทยาหลักการสอนของอาจารย์ ถ้าคนเข้าใจจริงๆนะ แล้วก็ผมเห็นแล้วผมก็เห็นคน follow ติดตามเยอะ แล้วผมก็ไปอ่านคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ผมว่ามีคนเข้าใจธรรมขึ้นมาเยอะแล้ว ผมเมื่อเช้าได้คุยกับอาจารย์ อาจารย์ก็ไม่ต้องการถึงขนาดที่ว่าต้องให้คนทั้งโลกรู้หรอกคนที่นับถือศาสนารู้พอ เขาทำเท่าที่กำลังเขาทำได้เขาช่วยคนได้แค่ไหนเขาก็ช่วยแค่นั้น นะครับ แต่อาจารย์ผมยอมรับว่าเป็นคนที่เสียสละ เพราะถ้าสอนอย่างอาจารย์เนี่ย เสี่ยงต่อการถูกฟ้องเสี่ยงเพราะผมนักกฎหมายผมเป็นทนายมาสี่ผมทำไมจะไม่รู้ เสี่ยงต่อการถูกฟ้องเสี่ยงต่อการถูกด่าเลยแต่อาจารย์เสียสละยอมทำ เพื่อให้คนหลุดพ้นเหล่านี้หลุดพ้นขึ้นมา ไม่น้อยก็มากมันก็ต้องมีขึ้นมาได้ นี่คือการเสียสละของอาจารย์ ผมอยากให้มีคนอย่างอาจารย์สัก10 คน20 คนในเมืองไทย ผมว่าช่วยประเทศชาติได้เยอะ ในเมื่อผมเห็นว่าอาจารย์เขาเสียสละขนาดนี้ นะครับผม ทำธุรกิจมาประสบความสำเร็จแล้วผมพอแล้ว ถ้าผมมีโอกาสผมพร้อมจะช่วย อย่างวันนี้ ผมเจออาจารย์พอ ต้องย้อนกลับไปสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะอาจารย์นะ พอดีเป็นวันครบรอบวันตายของบิดาผม ส่วนใหญ่เราจะทำบุญอะไรกันผมบอกว่าวันนี้ ปีนี้เกียรติ ให้อาจารย์มาสอนธรรมแก่สมาชิกของเราที่มีเป็นจำนวนแสนๆคน ที่วันนั้นมาฟังกันอยู่ประมาณสักพันสองพันคน ให้มานั่งฟัง ให้อาจารย์เรียนสอนดีกว่า แล้วก็เอาธรรมะตรงนี้ที่อาจารย์สอนกลับไปช่วยเหลือชาวบ้านไปช่วยเหลือครอบครัวเขาไปดูแลครอบครัวเขาน่าจะได้ดีกว่า ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจารย์ นะครับก็จะมีการตอนนั้นพูดคุยกันน้อยมากก็เลยยังไม่ค่อยเข้าใจตอนนี้ แต่จนกระทั่งไปศึกษาหลายๆเรื่องจนเข้าใจอาจารย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่ออาจารย์เบียร์เป็นคนเสียสละ เราเป็นผู้ให้ได้ผมก็จะให้ ผมบอกอาจารย์เบียร์ผมบอกว่าอาจารย์ขาดที่จะมาสอนธรรมสอนธรรมะสอนหลักธรรม จะไม่ทำอีกนะ ใช้ฟรีเลยบาทเดียวไม่เสียถ้ามันเข้าไปไม่รู้ถ้าที่ไหนเข้ารู้ผมจัดการทั้งหมดมันเป็นทางที่ผม ฟรีไปเลยทำไปเลย นะครับไม่ต้องเสียเงิน ผมทำด้วยใจศรัทธา ผมมีศรัทธา บ้านผมตระกูลผม ทำยา นะครับผมทำบุญกับอาจารย์ วันนี้ผมก็ทำบุญกับอาจารย์แต่อาจารย์เนี่ย เป็นคนที่พูดตรงๆว่าท่านจะไม่ค่อยอยากจะรับเงินรับทองเพราะเดี๋ยวจะกล่าวหาว่ามาหาเงินมา วันนี้ผมก็เลยทำบุญกับอาจารย์นะครับบอกว่าอาจารย์ มันมียาตัวหนึ่งซึ่งผมก็บอกว่ามันเป็นยาพ่นพิเศษมาก นะครับมันฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำคอนะครับผมส่งวิทยาศาสตร์การแพทย์ผมส่งทางมหาลัยจุฬาตรวจเข้าวิจัยหมดเลย นะครับเพราะอาจารย์ต้องใช้เสียงเยอะบอกอาจารย์พ่นเลยฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อ โควิด ฆ่าเชื้อโควิดด้วยนะของผมเนี่ย อาจารย์ใช้ไปเลยอาจารย์จะได้ไม่ต้องไปติดโรคติดอะไรนะครับพ่นใช้ไปเลย แล้ววันนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะมากับสมาชิก ก็เป็นพันๆคน ผมบอกอาจารย์ เอาไปแจกเลยนะไม่ต้องขายถ้าขายขวดละ400-500ไม่ต้องขายผมให้ฟรีเลยอาจารย์เอาไปแจกทุกคนนี้เลยเอาไปใช้ แล้วอ่านสรรพคุณดู เอาไปใช้ฟรีกันเลยครับวันนี้อาจารย์ก็จะแจกให้ฟรี
สาธุสาธุ
นะครับ เพื่อเอาไปใช้ นะครับหรือว่าเป็นการทำบุญผมก็ร่วมทำบุญอย่างนี้แหละ นะครับผมก็จะแจกยาฟรีๆเนี่ยให้ครับ นะครับเป็นการร่วมทำบุญ นะครับ แล้วเมื่อวานนี้ ก็ ผมถ้าตามข่าวก็จะเห็นว่ามีคนไปเริ่มมีคนเริ่ม มามันเริ่มมาผจญภาษานะภาษา ทางศาสนาเริ่มมาผจญแล้วไปแจ้งความกับอาจารย์เบียร์ข้อหาว่าทำลายพุทธศาสนา ผมก็ไปดู ผมก็ไปตามข่าวดูไปอาจารย์บอกผมว่าไอ้นี่มันตลกมากเลยนะ ไอ้นี่มันพวกทนายหิวแสงหรือเปล่า มันบอกว่าอาจารย์เบียร์ไปบอกว่า อาจารย์เบียร์ ไปให้สัมภาษณ์ว่า เนี่ยไปสร้างวัดใหญ่โตเกินความจำเป็นพวกนกหนูมาอยู่ก็ขี้เลอะเทอะ นะแทนที่จะ เอาปัจจัยต่างๆไปทำอย่างอื่นที่มันได้ประโยชน์ตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มันหาว่าเป็นทำลายศาสนาต่อ ผมก็นั่งหัวเราะไอ้สิ่งที่มันไปทำแต่มันก็ไปแจ้งนักข่าวมาทำข่าวเลย ไอ้อย่างนี้ที่เรียกว่าทนายหิวแสงทนายที่จะไปแก้ ผมบอกผมก็เลยเรียนกับอาจารย์เบียร์บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องไปกลัวนะ ไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีอะไรหรอกมันต้องการแสงต้องการชื่อเสียง แต่มันไม่รู้หรอกว่าผลที่มันทำอ่ะ มันไปทำลายความรู้สึกของคนที่เขานับถือศาสนา พุทธเขาต้องการเดินทางในทางธรรมที่ถูกต้อง นะครับ ผมเลยรับอาสาอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องไปจ้างทนายไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมดูแลให้ นะครับผมจะทำให้อาจารย์ฟรีๆบาทเดียวก็ไม่เก็บจนกว่าอาจารย์จะ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้อาจารย์สอนธรรมได้ถูกต้อง นะครับไม่ต้องห่วง ผมดูแลเอง และผมกำลังจะบอกคุณว่าไอ้สิ่งที่มันไปแจ้งความเนี่ย ผมถามมันบอกว่าอาจารย์ไปพูดอย่างนี้เนี่ยเรื่องการก่อสร้างที่มันเกิดความจำเป็นแล้วมันก็เสียหายโดยเปล่าประโยชน์แทนที่จะเอาไปทำอย่างอื่น ผมกำลังจะบอกว่า คนที่เสียหายเนี่ยมันควรจะเป็นกรมพุทธศาสนาหรือว่าเป็นตัวมัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย เขามีกรมที่ดูแลอยู่แล้วถ้าอาจารย์เขาพูดผิดเรียนพูดอะไรไม่ได้หรอกคนก็ไปแจ้งความหมดสิ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ผู้เสียหายหรอกไอ้คนนั้นเนี่ยตามกฎหมายมันไม่ใช่หรอก ผมเชื่อว่าคดีนี้พอส่งไปเสร็จเนี่ยตำรวจตรวจสำนวนแล้วสอบถามกรมพุทธแล้วนะครับว่าอาจารย์พูดถูกต้องไม่ได้มีอะไรเสียหาย คดีนี้สั่งไม่ฟ้องเชื่อผมเลย แล้วถ้าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยผมจะฟ้องกลับให้หมดเลย เพื่อให้มันเป็นเยี่ยงอย่างว่าคุณอย่ามาทำอย่างนี้ นะครับเขากำลังสอนศาสนาสอนให้คนทำความดี นะครับสอนให้เดินถูกทาง อย่าไปขัดอย่าไปทำ จะสอนบทเรียนให้กับไอ้ทนายหญิงแสบเนี่ยให้มันรู้ว่าจริงๆทนายจริงๆก็เป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเรียนให้ท่านทราบด้วยเจตนาว่าเรามาเจตนาตรงๆจริงๆก็คือ ต้องการที่จะให้อาจารย์เบียร์นะครับเดินทางที่สมหวังตั้งใจ ท่านก็เหมือนผมก็ว่าวันนี้ที่ท่านมายืนอยู่ตรงนี้ได้มาพูดตรงนี้ได้ มันไม่ได้เหตุบังเอิญหรอกครับ นะครับผมก็ในใจผมคิด นะครับ ไม่รู้ละใครส่งท่านมาให้มาทำแบบนี้ ให้ท่านคิดวิธีแบบนี้แล้วมาสอนธรรมให้เราปฏิบัติได้แบบนี้ มันไม่ได้เหตุบังเอิญหรอกครับผมเชื่อว่าต้องมีเหตุอะไรเกิด นะครับแล้วผมเชื่อว่าคนที่มาฟังธรรมพวกนี้ ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุด นะครับ แล้ววันนี้อย่าลืมเอาของดีที่อาจารย์เบียร์ไปด้วย นะครับหรือว่าอาจารย์เบียร์ให้สิ่งดีกับไปให้โอสถดีกับคุณไป นะครับไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองซื้อนะเอาไปฟรีอาจารย์เบียร์จะแจก นะครับดูใบสรรพคุณด้วยนะครับมันจะมีบอกว่าได้ตรวจสอบจากตรงไหนมาแก้ นะครับ เราวันนี้ผมเชื่อว่า เราเป็นคนพุทธชาวพุทธ เรากำลังเดินถูกทาง นะครับแต่เราไม่มีผู้นำที่ดี เราเพิ่งมาเจอ นะครับที่กล้าพูดกล้าทำกล้าชนและกล้าพร้อมจะติดคุก อันนี้จริงๆผมพูดจริงๆนะ แต่อาจารย์เบียร์บอกท่านไม่กลัวหรอก เพราะท่านพูดกับผมว่าไง พระพุทธเจ้า ท่านตรัสไปว่า ถ้าเรารักษาธรรม ทำตามธรรมะที่ท่านสอน ธรรมนั้นจะกลับมารักษาท่านเอง เพราะท่านไม่กลัว ก็หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเราทำดีแล้วความเลวมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านแปลฝั่งนี้ ผมคิดเอาเองนะผมว่าผมน่าจะแปล นะครับนั่นก็แนะนำว่า มาด้วยใจบริสุทธิ์มานั่งกันด้วยใจบริสุทธิ์วันนี้เปิดโรงทานไว้หลายพัน หลายพันที่ไม่ต้องกลัวฟังให้เต็มที่ทานให้เต็มที่มาฟังธรรมจากอาจารย์เอาบุญจากอาจารย์ไปเอาแนวทางเดินทางชีวิตเอาไป นะครับเขาก็ไปเริ่มครอบครัวเริ่มที่ทำงานทำให้สังคมดีประเทศชาติจะได้ดีด้วย มันก็ได้เจริญ นะครับผมก็จะมีอะไรที่จะบอกกล่าวให้ นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์เบียร์
ก็เดี๋ยวอาจารย์ขออนุโมทนาแทนพวกเราทุกคนด้วยเนาะก็ให้เรากล่าวคำว่าสาธุอนุโมทนากับเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการอนุโมทนาสาธุนะ โอเคก็เดี๋ยวขอถ่ายรูปพวกเรานั่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะหันหน้าเดี๋ยวจะมีช่างภาพขึ้นไปบนเวที
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอรับมอบหนังสือ ให้เป็นอาจารย์เป็นตัวแทนพวกเราทุกคนขอบคุณ เจ้าภาพเนาะผู้บริหารบริษัทหมอเส็งประเทศไทยจำกัดที่อุตส่าห์ช่วยสนับสนุนส่งเสริมในการสอนธรรมะของกลุ่มคนตื่นธรรมเรา เอากล้องไหนก่อน เอากล้องไหนก่อนกล้องนี้เลยเหรออ่ะโอเค
ต้อง
เห็นเนาะ แต่ขอบคุณมากจ้าเอานี่เอาเลยครับ เอานี่ เห็นเนาะโอเค
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเป็น อาจารย์ก็ใช้ที่สถานที่เต็มที่เลย
ได้
มีอะไรขัดข้องบอกผม
ได้
นะครับผมยินดีสนับสนุนทุกอย่าง
อนุโมทนาอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาขอบคุณมากเลยจ้าอนุโมทนา
นะครับอาจารย์ครับ ผมขออนุญาตลาเลยนะครับท่านครับ
ขาตั้ง
เช็คไมค์หน่อยเช็คไมค์
1 2ได้ยินเสียงไมค์ไหมลองเช็คเอามา ได้ยินเสียงไมค์ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ในไลฟ์สดได้ยินเสียงไหม ไลฟ์สดทุกช่องทาง Facebook TikTok YouTube ถ้าได้ยินเสียง แจ้งอาจารย์ด้วยได้ยินเสียงชัดไหม Facebook TikTok YouTube YouTube ไม่ได้ยิน YouTube คืออันไหนวะ เสียงเบา YouTube เสียงเบาเหรอ